วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ทางท่านนายกนภาพรตาแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองทุกกองนะคะ และหัวหน้าส่วนราชการของทางเทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการขยะอินทรีย์หรือว่าขยะเปียกของทางเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะ พร้อมทั้งเยี่ยมชมนวัตกรรมถังหมักขยะอินทรีย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของทางเทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ ก็มีการแลกเปลี่ยนนะคะในข้อซักถามต่างๆนะคะ โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืนนะคะ ก็ได้มีการสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการขยะกับทางท่านนายก และก็ทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบ้านคลองนะคะ และได้รับชม วี ที อาร์ นะคะในการนำเสนอเรื่องการบริหารจัดการขยะของตำบลบ้านคลองนะคะ ว่ามีการบริหารจัดการขยะอย่างไร โดยทางท่านผอ.กองสาธารณสุขและนักวิชาการสาธารณสุขนะคะ เป็นวิทยากรให้ข้อมูลความรู้นะคะ กับผู้ที่มาศึกษาดูงาน อันนี้ได้มีการลงพื้นที่นะคะ ไปเยี่ยมชมการบริหารจัดการขยะนะคะ ของทางเทศบาลตำบลบ้านคลองของเราณสถานที่ที่มีการบริหารจัดการขยะอยู่ด้านหลังสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างรูปแบบโมเดลนะคะ ก็ทางท่านนายกนะคะตลอดจนคณะผู้บริหารและก็ผู้ปลัดและก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ได้มีการให้ข้อมูล แล้วก็พร้อมทั้งบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการขยะของทางเทศบาลว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เพื่อที่ว่าจะได้นำทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เชียงยืนจะได้นำไปบริหารจัดการต่อ อันนี้เป็นน้ำหมักจากชีวภาพนะคะ ที่ได้จากการบริหารจัดการขยะเปียก แล้วก็ปุ๋ยอัดแท่งนะคะ ก็ในส่วนนี้ทางอบต.เชียงยืนก็ได้มีการนำซื้อนะคะกลับไปนะคะทดลองใช้อีกด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่บริเวณกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมที่มีการบริหารจัดการขยะค่ะ